นานเท่าไรที่ผู้คนยังทุกข์ทน นานเท่าไรกว่าที่เราจะหลุดพ้น จากความทรมานที่เราต้องจำฝืนทน มันต้องมีสักหนที่เราจะนำพาผู้คนให้พ้นไป
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้จะมาฝากแจ้งเกี่ยวกับทางช่อง มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ คือทางช่องของเรานะครับ มีการไลฟ์สดได้แล้วนะครับ แต่ใช้คนละ คนละไหน คนละแอปกันนะครับ แอปที่กำลังอัดอยู่นี้เป็นคนละแอปกับที่ไลฟ์สดนะครับ แต่ก็พอใช้ได้นะครับ ลองใช้ดูแล้ว ก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวอาจจะบริหารเวลาในการไลฟ์นิดนึงนะครับ ก็ลองไลฟ์ดูแล้วก็รู้สึกชอบดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารู้สึก รู้สึกดีนะครับ ที่ตื่นเต้นด้วยแหละที่ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วก็พอได้ไลฟ์สดก็รู้สึกเยี่ยมนะครับ แต่ยังมีระบบบางอย่างที่ต้องศึกษานิดหน่อยเพราะยังไม่เข้าใจนะครับ เอาวันนี้มีเรื่องชี้แจงเกี่ยวกับช่องอีกหน่อยหนึ่งนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่การบ้านการเมืองนั้นกำลังเยอะมากทีเดียวนะครับ กำลังเยอะ กำลังมีบ่อยเลยนะครับ ช่วงนี้มีประเด็นบ่อยๆนะครับ เราจะทำคลิปกันเยอะหน่อยในช่วงนี้นะครับ ก็อย่าเบื่อกันแล้วกันนะครับ ห้ามเบื่อนะครับ <laughs> เพราะว่าเราทำนั้นมีสาระแน่นอนนะครับ เราไม่ให้ท่านนั้นไม่มีสาระ ส่วนให้กดไลค์กดแชร์นั้นต้องให้กดไลค์กดแชร์กันตลอดนะครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องที่ยังเล็กอยู่นะครับ ยังเป็นช่องที่ยังไม่มีผู้ติดตามเยอะมาก ก็ฝากกันด้วยนะครับ วันนี้เข้าเรื่องกันเกริ่นกันนานหน่อย เพราะว่ามีข่าวประกาศกันเยอะ มีสลิ่มนะครับ โออนุอนุชิต ที่เล่นละครกับหนังเยอะๆนะนะ มีการออกมาสนับสนุน ให้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ ฟังคลิปสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ฟังคลิป พูดพูดไปแล้วแหละในไลฟ์ของ ของช่องนี่แหละนะครับ ทำไว้แล้ว แต่ว่าไม่ทันการนะครับ เอาวันนี้จัดสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะครับว่าเป็นไปยังไงยังไงยังไงนะครับ โอมันพูดอะไรขึ้นมานะครับ อ่ะ เชิญครับ
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรีทุกค่าย แค่โหลดแอป Shopee วันนี้ เปิดแอปกดรับของขวัญ Welcome Gift
ตามที่กลุ่มราษฎรได้ออกมาชุมนุมเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ล่าสุดโออนุชิต สาพันพงศ์นักแสดงหนุ่มได้ออกมาแสดงความเห็นต่าง แสดงจุดยืนรักสถาบัน ด้วยการโพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ข้าพเจ้านายอนุชิต สาพันพงศ์ขอสนับสนุนให้ใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อผู้กระทำผิดให้ถึงที่สุด ข้าพเจ้าไม่มีปัญหาอะไรกับมาตรานี้ครับปล.ขอให้ลงโทษผู้กระทำผิดแบบสุดๆๆไปเลยนะครับ และหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง สนับสนุนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ภายหลังที่ทวิตดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ทำให้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ออกมาแสดงความคิดเห็น และวิพากษ์วิจารณ์นักแสดงหนุ่มเป็นจำนวนมาก พร้อมติดแฮชแท็กแบนโออนุชิต และส่งผลให้แฮชแท็กแบนโออนุชิตพุ่งไปติดอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ของประเทศไทยอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้โออนุชิตเคยโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองมาแล้ว ระบุว่าไม่เหมือนฉันต่างจากฉันคือโง่กว่าฉัน ไม่ดีเท่าฉัน ฉันสามารถด่าคนเหล่านั้นได้ ฉันจะทำยังไงกับคนพวกนั้นก็ได้ เพราะนี่คือประชาธิปไตย ฉันมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็น ฉันไม่ผิด สำหรับโอนั้นไม่ต่างอะไรกับการเหยียด ซึ่งเป็นเรื่องน่ารังเกียจที่สุดและหลังจากที่โออนุชิตโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ก็มีชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทั้งยังทำให้ชื่อของโออนุชิตขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ไทย รวมทั้งโออนุชิตยังเคยทวิตว่า อย่าเกิดทันระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีคำถาม หรือสงสัยในพระราชกรณียกิจใดๆ ของพระองค์เลย มั่นใจมากว่าประชาชนและประเทศไทยจะได้ประโยชน์ มีความสุขในสิ่งนั้นๆเสมอ แต่กับสิ่งที่กลุ่มคนที่ถูกคัดเลือกโดยประชาชนด้วยเสียงข้างมาก ทำหรือตัดสินใจแทนพวกเรานั้น กลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจ สงสัยอยู่เสมอว่าจะดีเหรอ แอบรู้สึกถึงผลประโยชน์ที่แบ่งปันกันไว้แล้วอยู่เสมอ อิจฉาคนสมัยก่อนครับ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้และ
อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันสนับสนุนให้ใช้หนึ่งหนึ่งสองอย่างเต็มที่กับประชาชนนะครับ ซึ่งไอ้กฎหมายบ้าๆบอๆเนี่ยมันคือกฎหมายที่คุกคามประชาชน ปิดปากประชาชนในการพูดสิ่งต่างๆนะครับ ตามไปดูใน Facebook ได้นะครับ ของผมนะ ผมได้ชี้แจงเกี่ยวกับไอ้มหนึ่งหนึ่งสองนี้ไว้หมดแล้วนะครับว่ามันมีเหตุผลใดทำไมถึงต้องใช้มันและใช้มันเพื่ออะไรก็ดูกันง่ายๆเพราะว่ามันคงจะใช้โดยการที่ให้ปิดปากประชาชนไม่ให้พูดนะ แต่ว่าประชาชนเขาก็ไม่ได้โง่แล้วก็เขาไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกอะไร ไม่ได้กลัวแบบสมัยก่อนแล้วนะ มันจะใช้แผนนี้ในการหยุดทุกคนไม่ให้พูดนะแต่มันก็ทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเป็นโลกสมัยใหม่ พวกไดโนเสาร์ตามไม่ทันหรอกนะ อ้าว ก็จบไปเรื่องหนึ่งโออนุชิต ต่อมาเรื่อง อ่า การเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นสำคัญอย่างไรนะครับ คือการเลือกตั้งท้องถิ่นคือการเลือกตั้งที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดนะครับ คือสามารถทำให้เรานั้นมีตัวแทนของประชาชนได้นะ อันนี้ก็ไปเลือกตั้งกันวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ ก็ไม่วายจะมีพวกสลิ่ม พวก สังคังสังเข่งนะครับ ไปก่อกวนคุณธนาธร หรือฝ่ายประชาธิปไตยที่เข้าไปหาเสียงกัน อันนี้พวกนี้ไม่ต้องโดนยำสกรรมสักทีสองทีนะ มีการหมั่นไส้ มีการไปกรีดรูปป้ายหาเสียงต่างๆ อันนี้มันสื่อความต่ำตมนะ ไม่เคยเจอมาก่อน เกลียดใครมันก็ทำแบบไล่เขา เกลียดชังเขานะครับ แม่งบ้าชิบหายนะครับ แม่งเป็นพวกที่แม่งน่าเกลียดน่าชังนะ ไม่ควรมีไอ้พวกสมองกลวงอยู่ในประเทศนี้แหละนะครับ ไม่ควรมีไอ้พวกนี้แหละ อยู่ในประเทศนี้ไม่ควรนะ ยุคไหนสมัยไหนแล้วก็ยังทำตัวต่ำตมบัวใต้น้ำอยู่อย่างนั้นเสมอๆเนาะ ก็เรื่องสลิ่มต่างๆก็แบนกันไปนะครับ ให้มันไม่มีที่ยืนในสังคม เพราะว่าพวกนี้ทำตัวน่าเกลียดชังนะครับ เป็นดาราแท้ๆแทนที่จะทำตัวให้เป็นกระบอกเสียงกับประชาชนนะครับ และสนับสนุนฝ่ายประชาธิปไตยอย่างคุณโฟกัส อย่างทรายเจริญปุระอะไรประมาณนี้นะ อย่างแทมมี่ แอมมี่นะครับ เนาะ แต่มันไม่คิดไง เพราะมันเคยเป่านกหวีด มันเคยเป็นสลิ่ม มันก็เป็นสลิ่มมันยังค่ำ อันนั้นก็เข้าใจได้นะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนกันได้หรอก ไอ้พวกเป็นสลิ่มเนี่ยนะ มันก็ยังดักดานต่ำตมกันอยู่อย่างนั้นแหละนะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรอกนะครับ ก็ทำใจเถอะนะครับ เราอยู่ในประเทศที่มีสองข้าง สองขั้วนะครับ ขั้วที่รักสถาบันกับไม่รักสถาบัน กับปฏิรูปสถาบันเนาะ แต่การที่รักกับไม่รักก็ไม่ไม่สมควรที่จะโดนติดคุกหรือไม่โดนคดีนะครับ ไม่สมควรที่จะโดน เพราะการรักไม่รักไม่สามารถบังคับใครได้นะครับ ใครจะรักใครชอบใครก็เรื่องของเขานะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายสิทธิขั้นพื้นฐาน ไอ้มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเลยนะการรักการชอบใครเนี่ยนะนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เกริ่นซะยาวยืดนะครับ พอทีนี้เวลามันเกินแล้วนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ